The Article Voice เสนอ เมื่อแผนที่จักรวาลตกอยู่ในมือเด็กสิบขวบ ความป่วนข้ามกาแล็กซี่จึงเริ่มต้น เตรียมพบกับภารกิจล่าสมบัติสุดเพี้ยน GalaxyTreasureHunt ล่าขุมทรัพย์ข้ามกาแล็กซี่ Scene สี่จ๊ะเอ๋ เอเลี่ยน แสงลึกลับเขย่าความกลัว
บ๊อบบี้ นายว่ามันจะดูดเราไปไหม
บ๊อบบี้พยายามเอาฝาหม้อคลุมหัว
บางครั้งการป้องกันตัวก็เริ่มจากในครัว
มอนิเตอร์บนยานแสดงภาพเงาประหลาด
นั่นมันมีหูยาวๆ หรือขาเยอะ
บ๊อบบี้เปิดคู่มือการรับมือเอเลี่ยนแบบเร่งด่วน
ข้อ หนึ่ง ตะโกนสุดเสียง
แผนที่จักรวาลเริ่มกระพริบ เหมือนจะรู้ว่าบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา
ดูสิ มันตอบสนองครับบอส
ๆ โอ้ย นี่มันหนังสยองขวัญชัด
บ๊อบบี้ร้องเป็นเพลง ขณะมือเอเลี่ยนโผล่เข้ามา
นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ
จอมแจมหยิบกล่องพิซซ่า ส่งให้เอเลี่ยน
ๆ เอาไปกินก่อนนะ อย่ากินฉัน
ติดตามตอนต่อไป GalaxyTreasureHunt ล่าขุมทรัพย์ข้ามกาแล็กซี่